สวัสดีครับ ผมนายกฤษดากรกองเงินจากวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนครับ สำหรับการอบรมในวันนี้นะครับ ก็ สอนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องของการเขียนเว็บครับเอ่อในส่วนนี้วันนี้จะเป็นของตัวโปรแกรมใหม่นะครับ ชื่อ Laragon ก็โอเคครับ จากที่วิทยากรสอนมาก็ได้ความรู้เพิ่ม มีส่วนที่แตกต่างออกไปจากการอบรมเดิม
สมองมันข้าง
แต่
รถไล่ชนแล้ว
แต่ก็ได้ความรู้ใหม่ๆครับ ทำให้ได้ ได้ประสบการณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ วิทยากรก็อบรมก็ ดีครับ ในส่วนของการให้ความรู้ เพราะว่า ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ก็มีโค้ดให้เลือกหลากหลายครับ ครับผม